ความรักที่ยิ่งใหญ่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งมีครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข พ่อแม่ทำงานหนักทุกวันเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูลูกน้อยสองคน แม้ว่าจะเหนื่อยยากเพียงใดพวกเขาก็ไม่เคยบ่นหรือท้อแท้ วันหนึ่งลูกคนโตถามพ่อว่า พ่อเหนื่อยไหมที่ต้องทำงานหนักทุกวัน พ่อยิ้มและตอบว่า เหนื่อยก็จริงแต่เมื่อพ่อเห็นหนูและน้องมีความสุข พ่อก็หายเหนื่อยแล้ว ส่วนแม่ก็บอกกับลูกน้อยว่า แม่ยอมเหนื่อยเพื่อให้หนูได้กินอิ่ม นอนอุ่นและมีโอกาสเรียนหนังสือ แม้จะลำบากพ่อแม่ก็ไม่เคยหยุดเสียสละพวกเขายอมอดทนเพื่อให้ลูกๆมีชีวิตที่ดีขึ้นลูกๆจึงตั้งใจเรียนและช่วยเหลืองานบ้าน เพื่อตอบแทนความรักที่พ่อแม่มอบให้ และแล้ววันหนึ่งเมื่อลูกๆโตขึ้นพวกเขาก็เข้าใจถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของพ่อแม่ และสัญญาว่าจะดูแลพ่อแม่เหมือนที่ท่านเคยดูแลพวกเขาเมื่อยังเด็ก นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความรักของพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่และไม่มีวันสิ้นสุด